ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่มหาลัยราชภัฏยะลาได้มาจัดกิจกรรมที่เบตงในเมืองที่ผมคิดว่าอาจจะในมุมผมอาจจะไม่ได้ใหญ่มากในยังแคบอยู่แต่ก็ยินดีครับที่ได้มาจัด ก็กิจกรรมที่จัดให้ก็ถือว่า สนุกครับผมมีทั้งนันทนาการเด็กให้รู้จักกันมากขึ้นตั้งแต่เริ่มเราจะได้ไม่ต้องเกรงกันว่าโอ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครก็รวมๆก็คือดีครับผมแล้วก็สอนให้เด็กเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้ตามครับผม
ธิวาส
ครับ
เรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่างกันค่ะ
อะอะไร
แล้วก็ทำให้หนูได้รู้ว่า ศาสนาพุทธมีแตกต่างอะไรจากอิสลามบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราก็ได้ไปที่วัดพุทธาธิวาสมานะคะ รู้สึกว่า ใหญ่มากแล้วก็สิ่งที่ได้รับมาก็คือเราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ สิ่งที่พวก
ที่ไม่เคยรู้มาก่อน รู้ความเป็นมาของพุทธาธิวาสค่ะ
แล้วเพิ่งจะได้รู้ด้วยค่ะว่าที่พระพุทธาธิวาสมีพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9รัชกาลที่10แล้วก็สมเด็จย่าได้แล้วก็ได้เสด็จมาด้วย ก็เพิ่งทราบจริงๆ
ค่ะ แล้วเราก็ได้ไปที่มูลนิธิค่ะ รู้ว่าความเป็นมาของมูลนิธิว่าทำไมคนจีนไปถึงอยู่ตรงนู้นไปรวมอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็ที่สุดท้ายที่เราจะไปคือตอนนี้คือเราจะไปมัสยิด มัสยิดเราไปมาแล้วเมื่อดูมาแล้วเมื่อกี้ รู้ว่า ในโบสถ์เขาทำอะไรกัน แล้วก็ต่อไปเราจะไปโบสถ์ของศาสนาคริสต์ค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เวลาทำผิดครูจะให้ทำโทษแบบน่ารักน่ารักแบบตลกตลกค่ะ แล้วก็สมุนไพรที่ทำมาเนี่ยหอมมากเลยค่ะ มันคือยาดมที่ทำจากสมุนไพรต่างๆค่ะ แล้วก็อยากจะเอามาขายให้ทุกคนได้ เอามาใช้ดมกันค่ะ ในราคาไม่แพงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมนั่งรถชมเมืองนะคะ คือหนูได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ได้ไปเกี่ยวกับวัดแล้วก็โบสถ์แล้วก็มูลนิธิจีนค่ะ ก็คือ ปกติไม่เคยไปอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เป็นอิสลามก็คือเข้าแต่มัสยิดค่ะ แล้วก็ วัดเนี่ยก็ไม่เคยเข้าเลยค่ะ พอได้เข้าไปก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ
ค่ะของหนูนะคะเป็นการนั่งรถชม street art ของเมืองเบตงค่ะ หนูได้รู้หลายๆจุดเลยค่ะที่หนูยังไม่เคยไปมันมีความสวยงามที่แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ มีทั้งสามสาวสามวัฒนธรรมที่ แสดงถึง วัฒนธรรมที่แตกต่างกันค่ะ
ครับสำหรับผม ครับสำหรับผมก็เป็นกิจกรรม ฐานสมุนไพรนะครับผมก็ได้ไปเรียนรู้ชนิดต่างๆของสมุนไพรที่สวนสมุนไพรเบตงนะครับผมให้รู้ว่า แต่ละประโยชน์ของสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยช่วยเราในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ครับ
เบตงเรานี้มีที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ให้ได้เรียนรู้และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เหมือนกับที่พวกหนูไปมูลนิธินะคะ ปกติไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มันสามารถเห็นว่า เขาเนี่ยปฏิบัติกันอย่างไร แล้วก็ อะไรเซียมซีนั่นนะ <laughs> ที่เขาไว้เขย่าน่ะ แล้วก็เขาทำกันอย่างไรอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับที่พวกหนูได้ไปโบสถ์วัด อะไรวะ ไม่ใช่ วัดไม่ใช่ค่ะ ที่เป็นโบสถ์นั่นน่ะ <laughs> และที่พวกหนูได้ไปโบสถ์คาทอลิกนั่นนะคะ มันเกี่ยวกับของศาสนาคริสต์แล้วก็พวกหนูได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับงานแต่งงาน แล้วก็เวลา มีกิจกรรมคนเสียหรือไม่ก็ ทำสมาธิของเขาเนี่ยจะแตกต่างกับศาสนาอื่นค่ะ เช่นของเขาจะได้นั่งบนเก้าอี้ แต่ของศาสนาพุทธจะ นั่งสมาธิบนพื้นค่ะ ได้นะแสดงไหม ชอบค่ะ มันทำให้รู้เกี่ยวกับหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้เห็นค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมช่วงเช้านะคะเป็นกิจกรรมการเสวนานะคะซึ่งกิจกรรมการเสวนานี้นะคะเป็นกิจกรรมการที่นำบุคคลนะคะแต่ละเจนซึ่งมีเจนแตกต่างกันเลยนะคะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะซึ่งก็จะเป็นเสวนาในหัวข้อของเบตงนะคะทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นมุมมองของเบตงจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งแต่ละเจนเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะทำให้เรามองเห็นเบตงเนี่ยได้ชัดขึ้นว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงก็เช่นเหมือนเขาพูดแบบว่ากิจกรรมเช้งเม้งใช่ไหมคะก็ในอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างค่ะ
ค่ะ ส่วนกิจกรรมช่วงบ่ายจะเป็น City Mapping นะคะ โดยที่เราจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม ก็คือมีกลุ่มสมุนไพร กลุ่ม street art กลุ่มย่านการค้า และก็กลุ่มศิลปะและวัฒนธรรม โดยที่เรานำ4กลุ่มเนี่ยไปหาสถานที่ต่างๆ ที่เป็นจุดเด่นของเมืองเบตงมาวาดแผนที่กันเพื่อที่จะให้เรามองเห็นความชัดเจน แล้วก็เจาะลึกเข้าไปในส่วนของเบตงว่ามีอะไรบ้าง ที่ไหนมีสมุนไพร ที่ไหนมี street art สวยๆ ที่ไหนมีร้านอาหารดีๆ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเรามาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้ที่เราได้มาในวันที่เราไปนั่งรถชมเมืองค่ะอะไรอย่างนี้
ก็ความรู้สึกของหนูก็จะรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ร่วมในโครงงานกิจกรรมค่ะ ส่วนในยาดมของสมุนไพรเขาจะใช้สมุนไพรหลายอย่างค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบหลายอย่างค่ะ ส่วนขนมซูเมเละเนี่ยเขาจะใช้ใบซูเมเละในการฉีกแล้วก็นำไปปั่น แยกน้ำกับเนื้อแล้วก็มาใส่แล้วก็มาผสมด้วยกันกับแป้งค่ะ แล้วก็เอาไป นึ่งในซึ้งนะคะ ให้ครบ 30 นาทีก็จะออกมาเป็นขนมซูมิเละค่ะ ขอบคุณค่ะ